สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับวันนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีเมษค่ะนะคะ ชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเองนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นะคะ ไพ่ออกมาในพลังงานของใครไปตรงกับของใครก็ถือว่าเป็นดวงของคนคนนั้นนั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรง แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยค่ะ เราจะเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดค่ะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Knight of Swords High Priestess Hierophant Five of Wands Seven of Wands และ Two of Swords เป็นพลังงานที่ถ้าถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีมาก ปานกลางนะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่อย่างเต็มที่ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของความขัดอกขัดใจ การทะเลาะเบาะแว้ง หรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันไม่ลงตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทอง ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ส่วนในด้านของการงานคุณก็ยังมีภาวะของความหงุดหงิดนะคะ ได้บ่อยครั้ง และดูเหมือนว่าคุณก็อาจจะฉุนเฉียวง่าย ตอบโต้ง่าย เวลาที่อะไรมาที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเนี่ย คุณก็มักที่จะออกโรงเลยนะคะ แล้วก็มันเด่นในเรื่องของการงานที่ทำอะไรเบื้องหลังนะคะ อย่าไปทำอะไรโดดเด่นมากค่ะ เพราะว่าดูเหมือนจะมีเขาเรียกว่าคนอิจฉาริษยา หรือมีคนคอยจับผิดคุณอยู่อะไรประมาณนี้ในเรื่องราวของการงาน ส่วนในด้านของความรักนะคะ บางครั้งคนรักก็ทิ้งให้คุณต้องรับผิดชอบเรื่องราวต่างๆเพียงผู้เดียวนะคะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจทำให้คุณคิดเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของความรักก็ยังดูไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่สำหรับชาวราศีเมษนะ มาดูซิว่าแล้วพลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีเมษเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ โอ้ ขึ้นมาเป็นไพ่สิบดาบในไพ่ใบแรกนะคะ ตามมาด้วย The Empress ค่ะ ราชินีถือถ้วย อัศวินถือดาบ เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็ แปดเหรียญ นะคะ พลังงานของเขาน่าจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนเจ็บปวดอึดอัดนะคะ บางครั้งก็อาจจะอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของการถูกกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงในที่ทำงานก็เป็นได้นะคะ ส่วนในด้านของการเงินมันเป็นการเงินที่เขาอาจจะต้องพึ่งพาผู้อื่น หรืออาจจะเป็นพึ่งพาหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานหรือทำงานเป็นทีม แล้วก็จัดสรรปันส่วนแบ่งกันไปคนละสัดส่วนกันประมาณนั้น ส่วนในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็อยู่ในเชิงที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเข้าอกเข้าใจกันละ มีเหตุผลกันละ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเทค ความหวานชื่นใส่กันนะคะ แต่มีความเข้าใจให้นะคะ ซึ่งตัวคนรักคู่ครองเนี่ยคิดแค่นี้บางครั้งก็เลยคิดว่าการที่ทิ้งปัญหาต่างๆไว้ให้กับคุณคุณชาวราศีเมษเนี่ยจัดการเนี่ยก็เพราะว่าคุณชาวราศีเมษเข้าอกเข้าใจแล้วก็ สามารถที่จะจัดสรรหรือว่าจัดแจงเรื่องราวต่างๆได้ด้วยตัวเองอย่างลำพังอยู่แล้ว เลยคิดว่า ปล่อยให้คุณเนี่ยนะคะรับผิดชอบไป ตัวเขาเองออกมารับผิดชอบในเรื่องราวปัญหาต่างๆที่มันวิ่งวนเข้ามาหาเขาณขณะนี้ก็แทบไม่มีเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณคุณชาวราศีเมษเกิดอารมณ์หงุดหงิดไปบ้างนั่นเองนะคะอ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ สี่ถ้วยค่ะ อัศวินถือถ้วย หนึ่งไม้เท้า เจ็ดถ้วยค่ะ สามเหรียญ และก็แปดถ้วย อืม ปานกลางเหมือนกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าดีเลิศนะคะ บางทีอาจจะมีเรื่องราวที่ ทำให้รู้สึกขุ่นมัว อารมณ์น้อยอกน้อยใจอะไรประมาณนี้นะคะ แต่บางครั้งมันก็ อ่า มันก็บรรเทาเบาบางไปด้วยการมีโอกาสงานหรือมี อะไรใหม่ๆที่เริ่มต้นขึ้นมา มันทำให้ได้การเงินที่ดีเข้ามา เป็นลักษณะของงานพิเศษหรืองานเสริมก็ได้นะคะ และบ่งชี้ว่านะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า ไม่ได้ใกล้ชิดกันมากนะคะ ต้องต่างคนต่างต้องไปแบกรับภาระหรือไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ก็เลยไม่ค่อยใส่ใจในด้านของความหวานชื่นไปนิดนึงนะคะ มาดูว่าไพ่ Miracle of Life จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะยุติหรือหยุดหลุดพ้นจากสภาวะอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็น ความรับผิดชอบนะคะ ที่รับผิดชอบมาเนิ่นนาน หรือมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าแบ่งถูกแบ่งสรรปันส่วนแบ่งไปให้คนอื่นทำในหน้าที่ความรับผิดชอบนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้ทำให้คุณได้มีเวลาว่าง มาใส่ใจครอบครัวมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อืมนะคะไพ่ Oracle ออกมาดีหมดเลยนะ มีมีมีไพ่ใบแรกที่บ่งชี้ถึงการหลุดพ้น หลุดพ้นจากสภาวะอะไรต่างๆที่อึดอัด รับผิดชอบมาเนิ่นนาน มีการจัดสรรแบ่งสรรนะคะ หน้าที่ของแต่ละฝักแต่ละฝ่ายนะคะ เสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นไปพลังงานดีหมดเลย เป็นพลังงานของการได้เดินทางนะคะ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาระหว่างคุณกับคนรักกับครอบครัวนะคะ มีในแง่ของการเงินที่ดีเข้ามาในช่วงปลายปลายเดือนด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะคะ อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดจิตใจไปบ้าง หรือการเขาเรียกว่าถูกทิ้งให้รับภาระหน้าที่ลำพังนะคะ แต่สุดท้ายค่ะนะคะ คนรักคู่ครองก็จะกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ กลับมาใกล้ชิดสนิทสนมมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เขาจบภารกิจต่างๆ อะไรที่แบบว่ามันล้มเลิกไปหยุดยุติไปแล้วมีเวลามากขึ้นถึงจะกลับมาใส่ใจครอบครัว และพอใส่ใจมากๆเข้าความมั่งมีหรือความผาสุกมันจะเกิดขึ้น รวมไปถึงในเรื่องของการเงินของคุณทั้งคู่ก็จะดีขึ้นในช่วงปลายปลายเดือนนั่นเองนะคะสำหรับคนรัก คนมีคู่ของชาวราศีเมษค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีเมษนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรมาดูกันซิไพ่ The Star ค่ะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ มีไพ่แปดถ้วยเข้ามา ราชินีถือเหรียญ ไพ่สอง สองถ้วยค่ะ และไพ่สามเหรียญ ตามด้วยไพ่เจสค่ะ โอ้ นะคะ ความรู้สึกของคุณคุณชาวราศีเมษนะ ในสถานะที่คบกันคุยกัน มันเป็นความรู้สึกกึ่งผูกพัน กึ่งดึงดูด แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการ ห่างเหินกัน อืมนะคะ พลังงานของคุณเหมือนรอคอยค่ะ รอคอย รอคอยที่จะกลับมาใกล้ชิดกัน รอคอยที่จะกลับมาใช้เวลาอยู่ร่วมกัน แต่มันมีในเรื่องของความห่างเหิน ในที่นี้ความห่างเหินนั้นอาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องของการงาน อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องของภารกิจอะไรต่างๆที่เป็นตัวดึง ทำให้ ไม่มีเวลาที่จะได้พบปะพูดคุยกัน ไม่มีเวลาที่จะได้ใช้ร่วมกัน มันก็เลยเป็นพลังงานที่ทั้งดูดทั้งผลัก ดึงดูดด้วย แล้วก็ผลักไสด้วย อยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ แต่บทสรุปโดยรวมเป็นไพ่เดทก็แสดงว่านะคะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีช่วงเวลาที่พักเบรกหรือแบงค์ไปหรือเงียบขาดการติดต่อกันนะคะ เกิดขึ้นนะคะ มาดูซิพลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณคุณชาว เอ่อ คนรักคนคบคนคุยชาวราศีเมษ มาดูกัน ไพ่ King of Swords ค่ะ The Empress หนึ่งไม้เท้า สองไม้เท้า หกถ้วย โอ้ และ หนึ่งถ้วย มันเป็นพลังงานที่ดีนะ ในฝั่งของเขาอ่ะ อืม ในฝั่งของเขาเนี่ย มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการ เริ่มต้น อาจจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นมาพูดคุย นะคะ กับ ความสัมพันธ์เก่าๆ หรือคนที่เคยผูกพันเก่าๆ ซึ่งเขาอาจจะ in relationship กับคุณอยู่ก็เป็นได้นะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่สอง สองไม้เท้าเนี่ย มันบ่งชี้ถึงการมีคนคนหนึ่งไว้ในมือแล้วแต่กลับมองหาสิ่งอื่นๆที่อยู่ข้างนอก และไอ้สิ่งอื่นๆนั้นที่เขามองหากลับกลายเป็นพลังงานเก่าๆ หรือความสัมพันธ์เก่าๆ ที่วนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งยังมีเยื่อใยกันอยู่ และมันมีแรงต้านทานที่ค่อนข้างมากนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทาน แรงดึงดูดอันนี้ได้ เนี่ยพลังงานของเขามันเจอกับเรื่องราวแบบนี้ อ่ะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณคุยอยู่มันจะเป็นเช่นไรอ่ะนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ หกถ้วย แฮงแมน เจ็ดไม้เท้า Queen of Swords และ แปดไม้เท้าค่ะ พลังงานนี้นะ ก็ยังไม่ถึงกับ แย่ย่ำแย่นะ มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเหมือนกับย้อนกลับไปหาเรื่องราวเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ และก็ พักเบรก เรื่องราวของคุณที่คบกันคุยกัน ทำให้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่กับ ปัญหาต่างๆที่ยังคาราคาซังอยู่ ซึ่ง อยากจะตัดแต่ก็ยังตัดไม่ได้ เพราะว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่ ยังไม่กระจ่างแจ้งในความรู้สึกของคุณคุณชาวราศีเมษนะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวที่คบกันคุยกันยังคงคาราคาซัง มีช่วงที่หวานไหว มีช่วงที่พักเบรกนิ่งเฉย ไอ้ช่วงพักเบรกนิ่งเฉยเนี่ย ตัวคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ย เขากลับไปสานความสัมพันธ์กับพลังงานเก่าๆ หรือเรื่องราวของคนเก่าๆ ที่เคยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันในอดีต อืม นะคะ ประมาณนั้น มาดูไพ่ Miracle ซิว่าให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม ในความสัมพันธ์นี้ Fighting เนี่ยคือการทะเลาะกัน มีความขัดแย้งกันนะคะ มีเรื่องราวแห่งความคลั่งไคล้ใครบางคน อืม มีความรู้สึกที่เป็นบ่วงรัดหรือพันธนาการ และความรู้สึกของการจากไป มีความรู้สึกของการมีชื่อเสียงและการเดินทาง มันเป็นพลังงานของ ใครคนใดคนหนึ่งที่หยุดนิ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งกำลังมีความรู้สึกคลั่งไคล้หลงไหลนะคะ ดูโดดเด่น แล้วบางทีเขาอาจจะนิ่งเงียบหายกับคุณคุณไป เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้คนคบคนคุยนะ สัญญาณมันส่งมาแล้วว่า เหมือนคนที่คุณกำลังคบอยู่คุยอยู่เนี่ย เขากำลังคุยกับใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพลังงานเก่าๆ ที่เขาเคยหลงไหลในอดีต แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันเลยทำให้คุณคุณชาวราศีเมษอยู่ใน สภาวะแห่งความอึดอัดใจ หรือพันธนาการที่เขาเรียกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันก็เลยพักเบรกต่อกัน และช่วงที่คุณพักเบรกเนี่ย เขาก็มีเวลาไปหลั่นล้ากับพลังงานอันใหม่ที่ ที่มันซ้อนแทรกเข้ามา แล้วบางทีเขาอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณ มันก็เลยทำให้คุณยังคาราคาซังกับเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ยังไม่รู้ทิศทางของมัน ว่าจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดี เพราะดูเหมือนเขาก็ยังไม่ได้ให้ความกระจ่างชัดกับคุณ มากพอ เลยทำให้คุณอยู่ในช่วงเวลาที่กลับไม่ได้ แต่ก็ไปไม่ถึงนั่นเองนะคะ เดือนนี้ก็ยังคงอยู่ในสภาวะแบบนั้น นะคะ ก็อดทนไปก่อนค่ะ รอดูสถานการณ์ไปก่อน แล้วแก้ไขปัญหาไปในแต่ละวันนะคะ ถ้ามีอะไรเข้ามา เราก็ค่อยจัดแจงจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกตัวเราเอง ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านั้นไปให้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยค่ะ มาถึงสถานะของ คนโสดกันบ้างค่ะ ดูซิคนโสด ความรู้สึกคนเป็นอย่างไร ไพ่สองถ้วยค่ะ ไพ่ราชินีถือถ้วย ไพ่ Judgment อัศวินถือไม้เท้า สี่เหรียญค่ะ และก็ ไพ่เจ็ดดาบค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะของชาวราศีเมษในสถานะของคนโสดนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดึงดูดพลังงานใหม่ๆเข้ามา หาคุณไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ คุณจะดูโดดเด่น คุณจะดูมีเสน่ห์มากกับเพศตรงข้ามในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ มีทั้งความสัมพันธ์เก่าๆ และมีทั้งความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ที่ผ่านเข้ามานะคะ ซึ่งไอ้ความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกดีนะ แต่บางครั้งบางอย่างคุณก็ยังคงผูกพันกับเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆนะคะ จนบางทีคุณก็อาจจะเป็นลักษณะของการเหยียบเรือสองแคมก็ได้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ใหม่ก็อยากที่จะเริ่มต้น ไอ้ความสัมพันธ์เก่าๆก็ยังเสียดาย ยังไม่อยากทิ้งร้างนะคะ คุณก็จะอยู่ในสภาวะแห่งการเก็บเงียบทั้งสองฝ่ายนะคะ คุยกับคนนั้นที คุยกับคนนี้ทีนะคะ ดูเหมือนเป็นคนเจ้าเล่ห์นะ ประมาณนี้ในช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะคะ อ่ะ มาดูซิ เป็นพลังงานของใครที่จะโดดเด่นที่สุดนะคะ ในใจของคุณคุณ ชาวราศีเมษ นะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญ โอ้ ไพ่แปดเหรียญ ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เก้าดาบ และไพ่อัศวินถือเหรียญ ไพ่บ่งชี้ถึงว่าความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ โดดเด่นค่อนข้างมาก หรืออีกในหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่เป็นคนที่มีความมั่งคั่งมั่นคงในด้านของการเงิน นั่นแหละถึงจะดึงใจคุณได้ ทำให้คุณรู้สึกดีได้นะคะ แต่อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะคะ สถานะคนโสดคุณมีตัวเลือกเข้ามา ซึ่งเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่เบานะคะ เป็นตัวเลือกเก่าๆด้วย และเป็นตัวเลือกใหม่ๆของคนที่เขาเรียกว่ามีศักยภาพที่ดีในแง่ของการเงินโผล่เข้ามานะคะ ให้ความสนอกสนใจในความเป็นคุณชาวราศีเมษ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์ค่อนข้างมากเลยทีเดียว แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไร โอ้ ไพ่ Six of Cups นะคะ ไพ่สองถ้วยเข้ามา มันชัดมากเลยนะเนี่ย ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ รวมไปถึงไพ่เจ็ดถ้วย สี่เหรียญและ ราชาดาบค่ะ นะในความสัมพันธ์นี้นะฟันธงเลยว่าคนเก่ามีพลังงานค่อนข้างรุนแรงค่ะ เป็นอะไรที่ชาวราศีเมษเนี่ยก็จะต้อง ยอมใจอ่ะเออเขาเหมือนกับว่าเขายังมีแรงดึงดูดต่อคุณอย่างมากนะคะวนเวียนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาสร้างความประทับใจนะคะมาสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับชาวราศีเมษและพอมันมีความผูกพันอันเก่าเป็นทุนเดิมไว้อ่ะมันก็สานต่อได้ไม่ยากเลยทีเดียว เหมือนกับเขาให้อิสระคุณนะแต่คุณไม่ได้หลุดไม่หลุดหายไปจากไหนเลยยังคงอยู่ในกรงที่แบบเปิดกว้างแต่คุณยังไม่ยอมออกมาก็แสดงว่าคุณยังยึดติดอยู่กับคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆหรือรักทางไกลถ้าเขาเป็นรักทางไกลก็จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าตรงใจแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะเจอกับสภาวะที่เขาเรียกว่าต้องตัดสินใจต้องเลือกก็แล้วแต่นะคะเจอกับสภาวะที่เหนื่อยและหนักที่ต้องแบกรับอารมณ์และความรู้สึกเหล่านั้นเพียงคนเดียวแต่คุณก็ถือว่ามันคือการเรียนรู้เรียนรู้เพื่อจะเติบโตเพราะว่าในส่วนที่ดีของคนในอดีตนั้นน่ะมันยังคงตราตรึงอยู่คุณยังคิดถึงความช่วยเหลือเกื้อกูลที่เขาเคยช่วยเหลือเกื้อกูล กับคุณนะคะที่เขาเคยปกป้องหรือเคยโอบอุ้มคุณคุณยังคงนึกถึงสิ่งดีๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นนะคะในการรีเทิร์นกลับมาคราวนี้มันก็ไม่ยากที่จะต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดยังมีเชื้อไฟอยู่นะคะและบ่งชี้ว่าพลังงานของคนเก่าเนี่ยมีอิทธิพลกับชาวราศีเมษในสถานะโสดอย่างมากเลยทีเดียวแม้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ก็ แต้มบุญก็อาจจะยังไม่ยังไม่ถึงกับคนเก่าที่เคยสร้างความประทับใจแล้วห่างหายกันไปมีแนวโน้มวนกลับมาอีกครั้งนะคะก็ขอให้ใช้เวลาแห่งความสุขนั้นให้คุ้มค่าและยาวนานที่สุดสำหรับชาวราศีเมษในสถานะคนโสดนะคะจบแล้วค่ะฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันทร์จะนั่งอ่านไพ่แบบนี้ให้ฟังเป็นประจำนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย